นะครับผมก็จะมาพูดในเรื่องของ กระบวนการฉีดพลาสติกนะครับก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวนิดหนึ่งนะครับผมชื่อ Somjate PATCHARAPHUN นะครับปัจจุบันก็เป็น ที่ภาควิชาวิศวกรรมวัสดุคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ โดยประสบการณ์เนี่ยผมได้ทำงานวิจัยเกี่ยวกับกระบวนการฉีดพลาสติกมานะครับแล้วก็ได้บรรยายนะครับในหัวข้อเกี่ยวกับ กระบวนการฉีดพลาสติกแล้วก็แนวทางการแก้ไขปัญหา นะครับที่เกิดขึ้นในการฉีดพลาสติกนะครับ ซึ่งก็ได้เคยไปบรรยายให้กับ สถานที่สำคัญต่างๆนะครับบริษัทต่างๆไม่ว่าจะเป็นปตท. IRPC นะครับดาวเคมีคอลนะครับ สถาบันพลาสติกอะไรต่างๆนานานะครับ ก็วันนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่เราจะมาพูดกันนะครับในส่วน session ของผมเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของกระบวนการฉีดพลาสติก นะครับซึ่งก็จะถูกแบ่งออกมาเป็น 6 โมดูลนะครับ6โมดูลเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าแต่ละโมดูลเนี่ย เป็นยังไงบ้างนะครับ ในโมดูลที่1เนี่ยนะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องขององค์ประกอบของเครื่องฉีดพลาสติกกันนะครับซึ่งก็จะเป็นองค์ประกอบทั่วๆไปนะครับทั่วๆไปนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกแบบสกรูนะครับสกรูที่ใช้ในการหลอมละลายนะครับหลอมละลายพลาสติกนะครับ แหวนกันไหลย้อนกลับนะครับ non return check valve อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญอันหนึ่งนะครับ กระบอกฉีด barrel นะครับหัวฉีดที่ใช้กันนะครับระบบปิดเปิดแม่พิมพ์นะครับหรือว่าเราเรียกมันว่า clamping unit ที่ใช้กัน ในเครื่องฉีดพลาสติกรวมถึงแม่พิมพ์ฉีดนะครับแม่พิมพ์ฉีดแบบคร่าวๆนะครับในส่วนโมดูลที่1ในโมดูลที่2เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของการออกแบบแม่พิมพ์นะครับซึ่งแน่นอนที่สุดนะครับหัวใจสำคัญของกระบวนการฉีดพลาสติกเนี่ย ก็คือเรื่องของแม่พิมพ์ฉีดนะครับถ้าจะให้ผมแบ่ง ในเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับหลักๆเลยเนี่ยมันก็จะมีอยู่ 5M นะแต่ว่าเราก็จริงๆเราก็พูด 3M ก็ได้นะครับ 3M ก็ได้หลักๆนะครับ M ที่1เนี่ยผมจะยกให้เลยเป็นของโมนะครับ injection mold นะครับเพราะว่าปัญหาหรือว่าการทำงานที่มีปัญหาเกิดขึ้นบ่อยในกลุ่มอุตสาหกรรมการฉีดเนี่ย นะครับโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะมาจากแม่พิมพ์ฉีดนะครับซึ่งมาจากการออกแบบนะครับที่ไม่เหมาะไม่ดีเท่าไหร่นักนะครับ ถัดไป M ที่2เนี่ยนะครับเมื่อกี้ M แรกคือ injection mold M ที่2เนี่ยก็คือ machine นะครับ machine ก็คือเครื่องฉีดนะครับก็คือเป็นเรื่องของการปรับแต่งพารามิเตอร์การฉีด นะครับว่าเราตั้งอุณหภูมิฉีดเหมาะสมไหมเราใช้ความเร็วฉีดเหมาะสมไหมเราใช้แรงดันย้ำเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนั้นคือ M ที่ 2 ส่วน M สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ material นะครับ เราใช้อุณหภูมิในการฉีดที่เหมาะสมกับเขาไหมนะครับเรามีการอบ เม็ดพลาสติกไหมนะครับมี requirement ที่ว่าเราจะต้องอบเม็ดพลาสติกหรือเปล่านะครับซึ่งตรงนี้ก็จะก่อให้เกิดปัญหาในงานฉีดได้เช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นในโมดูลที่2เนี่ย ผมจึง อยากจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของการออกแบบแม่พิมพ์นะครับแต่ว่าในเรื่องของแม่พิมพ์ที่เป็นแบบ specific จริงๆนะครับ ผมคงไม่ได้พูดถึงนะครับเช่นเป็นแม่พิมพ์พวก slide core อะไรต่างๆนานาเนี่ยซึ่งมันเป็นในเชิง technical term มากนะครับ แต่ว่าโดยหลักการเบื้องต้นเนี่ยนะครับที่ผมจะพูด นะครับก็คือเรื่องของการออกแบบในส่วนต่างๆของชิ้นงานนะครับซึ่งก็เกี่ยวข้องกับแม่พิมพ์โดยตรงอยู่แล้วนะครับเช่นอันแรกก็คือ sprue นะครับหรือภาษาโรงงานบางทีเขาก็จะเรียกว่าก้านรูฉีด นะครับ runner นะครับ runner ทางวิ่งนะครับว่าควรจะมีขนาดประมาณเท่าไหร่ นะครับลักษณะของทางวิ่งที่ดีเป็นแบบไหนนะครับ cold slug นะครับอันนี้อาจจะหลายๆท่านอาจจะเคยเห็นนะครับแต่ว่าอาจจะ ไม่ได้สังเกตเท่าไหร่ว่ามันมีหน้าที่อะไรนะครับ cold slug เดี๋ยวเขาจะเล่าให้ฟังนะครับ ทางเข้าเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตำแหน่งของทางเข้าหรือว่าขนาด ความยาวนะครับขนาดในความหมายคือความหนานะครับของทางเข้าตรงนี้มีผลอย่างมากต่อคุณภาพนะครับของ ผลิตภัณฑ์ที่ผลิตได้นะครับ ช่องระบายอากาศแน่นอนที่สุดครับในแม่พิมพ์เนี่ยนะครับพอเราฉีดพลาสติกหลอมเหลวเข้าไปเนี่ยนะครับเขาก็จะไหลต้อนอากาศเข้าไปเพราะว่าใน cavity นะครับในโพรงแม่พิมพ์เนี่ยมันก็จะมีอากาศอยู่ พลาสติกหลอมเหลวก็จะมาไหลมาแล้วก็จะต้อนอากาศไป ดังนั้นเราจะต้องทำช่องระบายอากาศไว้นะครับเพื่อให้อากาศเนี่ยออกไปได้นะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเราก็จะทำตามแนวของ parting line ของแม่พิมพ์อยู่แล้วนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็จะได้ให้รายละเอียดเอาไว้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของช่องระบายอากาศที่ใช้กันนะครับ cooling system หรือระบบน้ำหล่อเย็น แน่นอนนะครับอันนี้เป็นปัญหาอันหนึ่งเหมือนกันนะครับบ้านเราเนี่ยก็จะไม่ค่อยเน้นในเรื่องของ cooling นะครับก็จะเจาะช่องทางของน้ำหล่อเย็นเนี่ยแบบง่ายๆนะครับแต่บางครั้งเนี่ยมันทำให้เกิดการเย็นตัวที่ไม่เท่ากันนะครับเวลาเราเจาะที่ไม่ไปทั่วถึง ตลอดชิ้นงานเนี่ยเราก็จะเจอว่า อัตราการเย็นตัวของชิ้นงานภายในแม่พิมพ์เนี่ยไม่เท่ากันนะครับของชิ้นงานภายในแม่พิมพ์ไม่เท่ากันพอมันไม่เท่ากันแล้วเนี่ยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งชิ้นงานที่ มีการหดตัวนะครับพอมันหดตัวไม่เท่ากันเนี่ยนะครับมันก็จะเกิดปัญหาอันหนึ่งที่เราเรียกมันว่าชิ้นงานบิดเบี้ยวนะครับหรือเราเรียกมันว่า warpage นะครับซึ่งก็จะเป็นปัญหาในเรื่องของ ระบบน้ำหล่อเย็นด้วยนะครับอันหนึ่งนะครับ ถัดไปเป็น ejector pin นะ ejector system ก็คือการออกแบบระบบนำปลดนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็จะให้รายละเอียดไว้เบื้องต้นนะครับว่ามันมีหลักการเป็นแบบไหนนะครับแต่ก็จะไม่ยากนะครับและสุดท้ายในส่วนของโมดูลที่2นะครับก็จะเป็นเรื่องของการบำรุงรักษาแม่พิมพ์แน่นอนนะครับอันนี้ก็จะเป็นการให้รายละเอียดว่า เวลาเราใช้งานเสร็จนะครับเราควรมีขั้นตอนการเก็บรักษานะครับ เป็นแบบไหนนะครับคือถ้าต่อเนื่องเนี่ยก็จะมีการเก็บในลักษณะแบบไหนนะครับหรือถ้าเก็บแม่พิมพ์เลยนะครับหรือถ้าเก็บระยะยาวเลยก็จะเป็นแบบไหนนะครับอันนั้นผมก็จะให้รายละเอียดไว้เช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของโมดูลที่3คราวนี้เราก็จะเข้ามาสู่ในเรื่องของพารามิเตอร์ต่างๆนะครับในกระบวนการฉีดที่สำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ตั้ง shot size นะครับ shot size ตัวนี้ก็คือปริมาตรการฉีดนะครับบางครั้งเขาจะเรียกว่า stroke ก็ได้นะฮะแล้วแต่เครื่องนะครับเครื่องบางรุ่นเนี่ยนะครับก็จะ เวลาฉีดเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเป็นระยะนะครับระยะชักหรือว่าระยะฉีดนะครับซึ่งเราก็จะเรียกมันว่า stroke เครื่องบางรุ่นเนี่ย นะครับก็จะ เวลาเขาเตรียมเนื้อพลาสติกหลอมเหลวเนี่ยก่อนจะฉีดเนี่ยก็จะออกมาเป็นปริมาตรได้เลย ก็ แต่ก็ไม่แตกต่างกันนะครับซึ่งผมก็จะสอนวิธีการคำนวณนะครับว่าถ้าเรามีชิ้นงานนะครับน้ำหนักขนาดประมาณเท่านี้นะครับเราจะสามารถตั้ง shot size ได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ ถัดมาเป็นเรื่องของการตั้งค่าในส่วนของ Switch Over Point หรือว่า Occlusion นะครับอันนี้สำคัญเหมือนกันนะครับสำคัญเหมือนกันเพราะว่าเนื้อพลาสติกในส่วนที่เป็น Switch Over Point หรือว่า Occlusion เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นส่วนที่เข้าไปเติมเต็มในส่วนของ ผลิตภัณฑ์นะครับเพื่อลดการหดตัวนะครับหรือลดพวก sink mark ที่เกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็คือเป็นการในจังหวะการให้แรงดันย้ำนะครับหรือแรงดันคงค้างที่เราเรียกมันว่า holding pressure นะครับ ถัดมาก็คือการตั้งในส่วนของความเร็วรอบการหมุนของสกรู นะครับแล้วก็ back pressure นะครับ ความเร็วรอบการหมุนของสกรูก็มีความสำคัญ นะครับบางครั้งเนี่ยเราหมุนสกรูถอยหลังเนี่ยนะครับเพื่อเตรียมเนื้อพลาสติกเนี่ยนะครับสกรูหมุนเนี่ยเพื่อเตรียมเนื้อพลาสติกบางทีหมุนเร็วเกินไปนะครับก็มันไม่จำเป็นจะต้องหมุนเร็วเกินไปนะครับยกเว้นว่า ใน cooling time หรือว่า cycle time ของเราสั้นมากๆเลยนะครับอันนั้นอาจจะจำเป็นจะต้องหมุนสกรูให้เร็วนะครับแต่โดยทั่วไปแล้วถ้าชิ้นงานมีความหนาแล้วก็ขนาดใหญ่เนี่ยเราก็จะไม่จำเป็นนะครับต้องหมุนสกรูให้มันเร็วนะครับ เพราะว่ามันอาจจะเสี่ยงต่อการเกิดการเสื่อมสภาพนะครับหรือว่าอุณหภูมิของพลาสติกหลอมเหลวเนี่ยสูงเกินไปนะครับซึ่งเดี๋ยวผมก็จะให้รายละเอียดไว้นะครับอีกค่าหนึ่งที่สำคัญเนี่ยก็คือเรื่องของ back pressure แรงดันต้านการหมุนสกรูถอยหลังกลับ อันนี้สำคัญมากนะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการหลอมละลายนะครับ หลายๆปัญหาเนี่ยนะครับที่เกิดขึ้นเช่นมี bubble นะครับมี air trap อยู่ในชิ้นงานเนี่ยนะครับ หลายๆ คนเข้าใจว่าเป็นเรื่องของแก๊สนะครับที่อยู่ภายในชิ้นงาน ความชื้นและทำให้เป็น bubble นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่นะครับ bubble เนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ยในเหตุผลหนึ่งนะในสาเหตุหนึ่งเนี่ยก็จะมาจากการตั้ง back pressure ที่ น้อยเกินไปนะครับ น้อยเกินไป ซึ่งตรงนี้เสี่ยงด้วยนะครับบางครั้งเนี่ยเม็ดพลาสติกยังเกิดการหลอมละลายไม่สมบูรณ์นะครับและถูก feed เข้าไปในส่วนที่เป็น compression zone นะเดี๋ยวเราจะคุยกันนะครับ ตรงนั้นเนี่ยอาจจะทำให้สกรูเนี่ยหักได้ นะครับหักได้เลยมาจากสาเหตุตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับ การตั้ง suck back นะครับ suck back เนี่ย เป็นประเด็นหนึ่งนะครับ คือเรื่องของการขยายตัวของชิ้นงานของพลาสติกหลอมเหลวนะครับ เวลาเราเตรียมเนื้อพลาสติกแล้วเนี่ยนะครับพอเสร็จแล้วเนี่ยเราจะมีการดึงสกรูถอยหลัง นะครับ โดยที่เราไม่ได้มีการหมุนสกรู การดึงสกรูถอยหลังตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นการเพิ่มปริมาตรในกระบอกนะครับ เพื่อชดเชยการขยายตัว ของพลาสติกหลอมเหลวนะครับ คือถ้าเราไม่ดึง suck back เนี่ยนะครับพลาสติกหลอมเหลวเนี่ยก็จะไหล ออกมาทางหัว nozzle หรือหัวฉีดนะครับ ซึ่งก็จะทำให้ เพราะว่าพลาสติกขยายตัวใช่ไหมฮะก็จะไหลออกมา ซึ่งทำให้การเตรียมเนื้อเนี่ยนะครับไม่อาจจะไม่เพียงพอนะครับ หรือว่าเสียเนื้อพลาสติกไปโดยใช่เหตุนะครับ อันนี้ก็คือการทำ suck back นะครับ ถัดมาเป็นเรื่องของการตั้งอุณหภูมิฉีด นะครับว่าอุณหภูมิจริงๆแล้วก็คือเป็นอุณหภูมิของหัวฉีดนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไล่ step ลงไปนะครับในกระบอกนะครับว่าที่หัวฉีดเราตั้งเท่าไหร่ นะครับ โซนถัดไปนะครับ เราก็จะตั้งลดลงไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็คือแนวทางการตั้งอุณหภูมิฉีด แต่ผมก็จะมีหลักการให้นะครับว่าถ้าเราฉีดพลาสติก ประเภทที่เป็นผลึกนะประเภทที่เป็นกึ่งผลึก หรือเราเรียกมันว่า semi crystalline polymer เนี่ย กับพลาสติกที่มีโครงสร้างเป็นอสันฐานหรือ amorphous นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีแนวทางในการตั้งอุณหภูมิฉีดที่ไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ ถัดไปเป็นเรื่องของการตั้งอุณหภูมิแม่พิมพ์ฉีด mold temperature ซึ่งอันนี้ก็สำคัญนะครับ หลายๆ โรงงานที่ฉีด จำพวกพลาสติกจำพวก engineering thermoplastic นะครับ เช่นพวกไนลอน นะครับ พวกตระกูล ที่เป็น engineering นะครับ เราก็จะตั้งอุณหภูมิแม่พิมพ์นะครับให้สูงขึ้นนะครับ ถึงแม้ว่าการตั้งอุณหภูมิแม่พิมพ์ฉีดเนี่ยจะมีผลต่อ cooling time นะครับว่า ถ้าเราตั้งอุณหภูมิแม่พิมพ์ฉีดที่เพิ่มสูงขึ้นเนี่ย cooling time ก็จะ delay ออกไปนะก็จะยาวนานขึ้นนะครับ แต่สิ่งที่เราได้คือเราจะได้ประสิทธิภาพในการฉีดที่ดีขึ้นนะครับ ประสิทธิภาพในการให้แรงดันย้ำที่ดีขึ้น นะครับ รวมถึงผิวของชิ้นงานนะครับที่มีความมันวาวนะครับที่ดีกว่า อันนี้เป็นต้นนะครับ อันนั้นคือเหตุผลของการตั้งอุณหภูมิแม่พิมพ์ฉีดเพิ่มสูงขึ้น อันถัดมานะครับเป็นเรื่องของการตั้งแรงปิดแม่พิมพ์หรือเราเรียกมันว่า clamping force อันนี้สำคัญมาก หลายๆโรงงานเนี่ย ไม่เคยตั้งเลยตั้งในความหมายคือตั้งสูงสุดตลอดนะครับโดยทั่วไปแล้วเนี่ยถ้าเราพูดเรื่องของสเปคของเครื่องเนี่ยนะครับสเปคของเครื่องฉีด เราจะพูดกันเป็นตันใช่ไหมฮะเป็นตัน นะครับยกตัวอย่างเช่นถามว่าเครื่องฉีดที่ภาคเราเนี่ยนะครับขนาดกี่ตันนะครับผมก็บอกว่า50ตัน50ตันตัวนี้เนี่ยไม่ใช่น้ำหนักของเครื่องนะแต่เป็นแรงปิดแม่พิมพ์สูงสุดนะครับเราเรียกมันว่า maximum clamping force ใช่ไหมฮะก็คือแรงปิดแม่พิมพ์สูงสุดของเครื่องที่สามารถปิดได้สูงสุดถึง50ตันหรือ500กิโลนิวตัน อันนี้เป็นต้นนะครับหลายๆโรงงานเลยเนี่ยไม่เคยคำนวณ นะครับจะฉีดชิ้นงานเล็ก ฉีดชิ้นงานใหญ่นะครับก็ใช้แรงปิดแม่พิมพ์สูงสุดของเครื่องตลอดนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับเพราะว่านอกเหนือจากการใช้พลังงาน นะครับ นะที่สิ้นเปลือง นะครับรอบเวลาก็ยาวนานขึ้น นะครับหน้าแม่พิมพ์นะครับหน้าสัมผัสที่บริเวณ parting line เนี่ยก็อาจจะเกิดการทรุดนะครับชำรุดเสียหายรวมไปถึงตัว venting air vent นะครับ air vent ก็จะ สึกหรอนะหรือว่าทรุดลงแล้วทำให้การระบายอากาศออกจากแม่พิมพ์เนี่ยออกจาก cavity เนี่ย ประสิทธิภาพก็จะลดลงนะครับอันนี้ก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมเราต้องมาเรียนรู้กันในส่วนของการตั้งแรงปิดแม่พิมพ์นะครับ ความเร็วฉีดนะครับก็เป็นเรื่องสำคัญ นะครับก็จะมี criteria ในเรื่องของการ กำหนดในเรื่องของความเร็วหรือเวลาในการฉีดที่เหมาะสมนะครับฉีดเนี่ยเราก็ต้องดูนะถ้าเร็วเกินไปเนี่ยนะครับมันมีหลายองค์ประกอบนะครับถ้าอย่างแต่ว่าเฉพาะความเร็วฉีดเนี่ย ถ้าเราฉีดเร็วเกินไปนะครับบางทีเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ช่วยในเรื่องของ cycle time ที่เร็วขึ้นเลยนะครับแต่มันอาจจะก่อให้เกิดปัญหานะครับตามมานะครับยกตัวอย่างเช่นพอเราฉีดเร็วเนี่ยการระบายอากาศ ออกจากแม่พิมพ์ก็ไม่ทันเนื่องจากอากาศออกจากแม่พิมพ์ไม่ทัน นะครับก็จะเกิดปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็นเช่นเป็น air trap หรือว่าเป็น burn mark หรือว่า short shot ก็ได้นะครับอันนี้คือฉีดเร็ว ฉีดเร็วยังอาจก่อให้เกิดปัญหาพวก jetting นะครับเป็นรอยพ่นเราเรียกว่ารอยพ่นก็ได้นะครับ อันนั้นก็มาจากการฉีดเร็วเกินไปรวมถึงอุณหภูมินะครับเวลาเราฉีดเร็วเนี่ยอุณหภูมิของพลาสติกหลอมเหลวก็จะเพิ่มสูงขึ้นด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะทำให้เกิดการเสื่อมสภาพ นะครับของพลาสติกได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ฉีดช้าเกินไปเราก็จะเจอปัญหาอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นการ freeze เขาเรียกว่า freeze off นะครับคือฉีดแล้วไม่เต็มแบบ นะครับพลาสติกเนี่ยแข็งตัวก่อน นะครับเนื่องจากอิทธิพลของอุณหภูมิแม่พิมพ์อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับอันนี้ก็คือเดี๋ยวเราก็จะมาอธิบายกัน ถัดมาเป็นเรื่องของการตั้ง holding pressure นะครับการตั้งแรงดันย้ำ นะครับในส่วนของ พลาสติกที่มีโครงสร้างที่เป็นกึ่งผลึก นะครับกับโครงสร้างที่เป็นอสันฐานหรือ amorphous เนี่ยนะครับก็จะมีแนวทางในการให้ holding pressure ที่แตกต่างกันนะครับเราเรียกมันว่า profile holding pressure profile นะครับเช่นเราย้ำเนี่ยกี่วินาที นะครับ step ของการให้แรงดันย้ำก็จะไม่เหมือนกันนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะอธิบายให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าแนวทางการให้แรงดันย้ำเนี่ยนะครับเป็นแบบไหน นะครับแต่ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของ gate seal time หรือว่าเวลาที่ให้นะครับเราจะต้องรู้นะครับว่าเวลาที่ gate ปิดตัวเนี่ย นะครับ gate มันเริ่มแข็งตัวอยู่ที่เวลาเท่าไหร่ นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่า gate เนี่ยปิดไปแล้ว การให้แรงดันย้ำต่อเนื่องไปเนี่ยมันไม่มีประโยชน์แล้ว นะครับมันไม่มีผลต่อชิ้นงานแล้ว พลาสติกที่เติมเข้ามาเนี่ยก็จะไปอยู่ในส่วนของ runner หรือสกรูนะครับซึ่งก็ไม่มีประโยชน์นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญว่าเราให้แรงดันย้ำนะครับเราก็ต้องรู้ด้วยว่าเวลา ที่สามารถให้มันได้อยู่ที่เวลาเท่าไหร่นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมีเทคนิค นะครับมีเทคนิคมาเล่าให้ฟังว่าเรามีการวิเคราะห์นะครับ gate seal time เป็นแบบไหนนะครับ และอันสุดท้ายในส่วนของโมดูลที่3นะครับก็จะเป็นเรื่องของแนวทางการล้างเครื่องนะครับล้างเครื่อง แน่นอนนะครับหลายๆโรงงานเกือบทุกโรงงานเลยทีเดียว ยกเว้นว่าเป็นโรงงานที่เป็นในส่วนของ medical device หรือว่าฉีดเป็น packaging food packaging เลยนั้นนะพวก นั้นเนี่ยอาจจะไม่เปลี่ยนนะครับเป็น food grade ตลอดนะครับแต่ว่าในโรงงานทั่วๆไปแล้วเนี่ยแน่นอนนะครับก็จะมีการเปลี่ยน material นะครับแต่เปลี่ยน material อยู่ตลอดเวลาเช่นวันนี้ฉีด PP นะครับพรุ่งนี้ฉีด ABS นะครับมะรืนฉีด PC polycarbonate เป็นต้นนะครับซึ่งมันก็จะมีวิธีนะครับในการล้างเครื่องที่ถูกต้องนะครับว่าทำยังไงนะครับผมก็จะให้รายละเอียดไว้เช่นเดียวกัน นะครับในโมดูลที่3เนี่ยก็จะเป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับของการบรรยายในครั้งนี้นะครับ ถัดมาในส่วนของโมดูลที่4นะครับโมดูลที่4เนี่ยเป็นเรื่องของ cycle time นะซึ่งเป็นเรื่องของการวิเคราะห์นะครับกำลังการผลิตนะครับของเรานะครับ แน่นอนนะครับมันก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ cooling time นะครับเวลาที่เย็นตัวของชิ้นงานภายในแม่พิมพ์นะครับซึ่งเดี๋ยวผมก็จะอธิบายให้ฟังนะครับโดยทั่วไปแล้วเนี่ยนะครับ cooling time เนี่ยจะเป็นเวลาที่ยาวนานที่สุดในกระบวนการนะครับในกระบวนการฉีดนะครับเราก็จะทำอะไรไม่ได้มากมายนะครับเนื่องจากรอให้ชิ้นงานเนี่ยแข็งตัวภายในแม่พิมพ์ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเรามาเรียนกันว่าเรามีวิธีการคำนวณอย่างไรนะครับพอเราได้เวลาในการ เย็นตัวของชิ้นงานภายในแม่พิมพ์แล้วเนี่ย นะครับเราก็จะสามารถคำนวณเวลารอบเวลาในการฉีดขึ้นรูปหรือเราเรียกมันว่า cycle time ได้นะครับคราวนี้ ถ้าเรารู้รอบเวลาแล้ว นะครับมันก็อยู่ที่ เราฉีด1ครั้งเนี่ยนะครับ แม่พิมพ์เราเนี่ยมีกี่ cavity เข้าใจไหมฮะพอมีกี่ cavity นั่นหมายถึงว่า1รอบเนี่ยเราก็ผลิตได้จำนวนเท่ากับจำนวน cavity ยกตัวอย่างเช่น การฉีด ฝาขวดน้ำสมมุตินะครับฉีดออกมาทีหนึ่งนะครับ48 cavity นั่นหมายความว่าใน1รอบ การฉีดเนี่ยเราก็จะได้ชิ้นงานนะครับหรือฝาเนี่ยทั้งหมด48ชิ้นเป็นต้นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะอธิบายให้ฟังนะครับแล้วก็จะสอนในส่วนของว่าถ้ามีลูกค้านะครับเขาออเดอร์มานะครับในจำนวนเท่านี้นะครับ ถ้าเครื่องตัวนี้เนี่ยเราจะสามารถผลิต ได้ทันตามออเดอร์ของลูกค้าเนี่ยภายในเวลากี่วันกี่ชั่วโมงการทำงานของโรงงานเป็นต้นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถนำไปใช้ในส่วนของการ เป็น production planning ได้นะครับ โอเค ถัดมานะครับ โมดูลที่5นะครับโมดูลที่5โมดูลที่5เนี่ยเราวิเคราะห์ในส่วนของประสิทธิภาพนะครับของเครื่องได้นะครับโมดูลนี้นะ แล้วก็สามารถแล้วผมก็จะสอนในส่วนของการคำนวณต้นทุนนะครับต้นทุนในการฉีดขึ้นรูปนะครับ ตัวแรกเนี่ยอย่างเช่นการวิเคราะห์ประสิทธิภาพในกระบวนการฉีดขึ้นรูปนะครับหรือเราเรียกมันว่าในส่วนของ effectiveness นะครับ effectiveness ซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถใช้กับพนักงานก็ได้ นะครับก็จะเป็นสูตรนะครับเป็นสูตรที่ใช้ทั่วๆไปนะครับแต่เราสามารถ implement เข้ามา ใช้ในกระบวนการฉีดขึ้นรูปได้ซึ่งผมก็จะมีตัวอย่าง นะครับให้พวกเราดูนะครับอย่างยกตัวอย่างนะมีเครื่อง A นะครับเครื่องจักร A กับเครื่องจักร B นะครับฉีดพร้อมกันหรือไม่พร้อมกันอะไรก็แล้วแต่นะแล้วเราดูว่าผลที่ได้นะครับผลผลิตที่ได้จากเครื่องจักรทั้งสองตัวนะครับมันตัวไหนเครื่องจักรตัวไหนเนี่ยมีประสิทธิภาพที่ดีกว่าเป็นต้นนะครับ ถัดมาเป็นในส่วนของการคำนวณต้นทุนในกระบวนการฉีดขึ้นรูปนะครับซึ่งผมก็จะพูดหลักๆเลยเนี่ยมีแค่3ส่วนก่อนแต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยนะครับมันก็แล้วแต่โรงงานนะครับแต่ว่ามันก็จะเป็นแนวทางที่ไม่ยากแล้วนะครับไม่ยากแล้วนะครับอันแรกเนี่ยที่ผมจะพูดก็เป็นส่วนในส่วนของต้นทุนของเครื่องฉีดพลาสติก นะครับต้นทุนของเครื่องฉีดพลาสติกเช่นเราได้เครื่องฉีดมาในราคาเท่าไหร่ นะครับค่าเสื่อม นะครับเราคิดว่าเราจะใช้งานมันค่าเสื่อมกี่ปีนะครับ5ปีหรือ10ปีเป็นต้นนะครับจริงๆแล้วก็จะมีพวกค่าเสื่อมสถานที่เดี๋ยวผมก็จะแนะนำให้ฟังนะครับอันนั้นก็จะแล้วก็เอามาคิดเป็นต้นทุนของชิ้นงานด้วย นะครับต้นทุนของชิ้นงานด้วย นะครับถัดมาเป็นต้นทุนของค่าวัสดุที่ใช้เห็นไหมครับค่าวัสดุที่ใช้เช่น เม็ดพลาสติกเนี่ยนะครับเราซื้อมาเนี่ย กิโลละเท่าไหร่นะครับมีค่าขนส่งไหม นะครับมีค่าขนส่งจากที่บริษัทแม่ส่งมาที่ให้เราและเราต้องมีการทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมก็จะอธิบายให้ฟังนะครับรวมถึงต้นทุนของแม่พิมพ์ฉีดนะครับแม่พิมพ์ฉีดว่าเรามีการสร้างแม่พิมพ์นะครับมีราคาเท่าไหร่มีค่าเสื่อมเท่าไหร่เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของโมดูลที่5ในส่วนของโมดูลสุดท้ายเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมอยากจะแค่พูดนะแนะนำเบื้องต้นนะแนะนำเบื้องต้นว่า ข้อบกพร่องที่เกิดขึ้นแล้วก็แนวทางการแก้ปัญหานะครับ ซึ่งผมได้ยกตัวอย่างมานะครับ2ตัวอย่างให้พวกเราดูนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย defects นะครับ defect ของ injection molding เนี่ยนะครับมีเกือบ20ปัญหานะครับ20ปัญหาซึ่งตรงนี้เนี่ย ในคอร์สต่อไปเนี่ยนะครับ คือผมก็จะทำคอร์สหนึ่งนะครับเป็นคอร์สเรื่องของ defect and troubleshooting เลยนะครับซึ่งก็จะมีอยู่20กว่าปัญหา ให้พวกเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ แน่นอนนะผมอยากจะสอนในส่วนของคอร์สนี้เป็นคอร์สแรกก่อนนะครับเพราะว่าถ้าจะเข้าสู่คอร์สของ defect and troubleshooting เลยเนี่ยนะครับ การแก้ปัญหาเนี่ยถ้าเราไม่รู้พื้นฐานที่สำคัญ นะครับเราจะไม่เข้าใจมันนะครับเราก็จะเรียนกันแบบครูพักลักจำนะครับแต่สิ่งที่ผมอยากจะสอนเนี่ยคือผมอยากให้เรามีพื้นฐานนะครับ ที่จำเป็นก่อนนะครับพื้นฐานที่เราก็ต้องเข้าใจมันนะครับแล้วคราวนี้เนี่ยพอเราจะไปแก้ปัญหาเนี่ยนะครับมันมีอยู่หลายสาเหตุ นะครับแล้วมันก็มีแนวทางการแก้อยู่หลายวิธี นะครับแต่ว่าเราจะเรียงลำดับการแก้ปัญหาไปนะครับอย่าง เป็นหลักการนะครับไม่ใช่ว่าปรับนู่นปรับนี่ปรับไปเรื่อยๆเลยอันนั้นเสียหายเยอะนะครับหลายๆโรงงานเลยเนี่ยนะครับปรับไปปรับมาปรับไปจนไม่รู้เลยว่าปรับอะไรไปแล้วนะครับเป็นต้นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็จะยกตัวอย่างนะครับให้พวกเราสัก2ตัวอย่างดูนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนของ outline ทั้ง6โมดูลนะครับที่ผมจะพูดในวันนี้